ทียมนี่มีกระเทียมแยกด้วยอ่ะลองน้ำจิ้ม สุกี้ก็เข้า ซีฟู้ดก็เข้า ลองซีฟู้ด คะน้ากรอบ สดๆ เอฟเฟกต์เลยสวัสดีจ้าวันนี้หนูนาจะพามากิน ปลาดอลลี่ลวกจิ้มเด้อจ้ะโรยกระเทียมเด้อเพื่อนๆอยากกินเขาพากินหนูนาเลย นึกอยากเนาะ ผักแก้มผักกับผักแก้มก็คือคะน้าเด้อจ้าแล้วก็ผักคอสเด้อจ้ามีกระเทียมโรยด้วยอันนี้น้ำจิ้ม สุกี้ซีฟู้ดลองดูดิว่ามันจะเข้ากับอะไรเพื่อนๆอ่ะ นี่ กระเทียมนี่มีกระเทียมแยกด้วยอ่ะลองน้ำจิ้ม สุกี้ก็เข้า ซีฟู้ดก็เข้า ลองซีฟู้ด ซีฟู้ดเนาะ
มันก็ได้ทั้งสอง feel อะ
ซีฟู้ดหนูนา ว่าโอเคกว่า คะน้ากรอบ ไม่เคยกินเพื่อนๆเขาพากิน หนูนาเป็นคนไม่ค่อย กินของ ฟิตนะไม่รู้อะ ไม่รู้จักซื่อว่างั้นเถอะ กระเทียม คะน้าก็กรอบ อร่อยมาก สุกี้ ล้างไปยังวะ
นี่ไงจุ่มเด็กคือ
ไม่แน่ใจว่าล้างไปยัง คะน้าอร่อยเพื่อนๆกรอบ <coughs> เติมคะน้า ซีฟู้ดคือเด็ด ซีฟู้ดอะ สำหรับหนูนานะ
ข้าวมา
อร่อยมาก ผสมบัดเนี่ย โรยกระเทียม อร่อยมาก ผสมก็อร่อย แล้วก็โรยกระเทียมสดๆ อร่อย สุดท้าย อิ่มพอดีเลยเพื่อนๆ อันนี้หนูนากินแค่เสี้ยวหนึ่งเองนะเนี่ย ขอมอบให้กับเพื่อนๆด้วยจ้า โอเคเด้อจ้าหนูนาที่ลาเด้อจ้าคลิปสั้นๆง่ายๆเด้อเพื่อนๆเนอะครั้งแรกที่หนูนากินลวกจิ้มเนาะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้หนูนาเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูนาทำคลิปต่อๆไปด้วยจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า สวัสดีจ้า